สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ dontink React กลับมาแล้วนะครับผมสำหรับการทำ Reaction เอ็ม วี K-pop นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับวง Victon กับ comeback เพลงล่าสุดนะครับ ชื่อเพลง What I Said นะ ก็ยอมรับตามตรงว่าวงนี้รู้จักแค่คนเดียวนะ ก็คือพี่ seungwoo นะครับผม โหโคตรหล่อเลยเทพบุตรมากคนนี้ ก็สำหรับพี่ seungwoo นะครับ คือผมแบบชอบส่วนตัวมากๆเลยนะ แล้วผมก็ไปดู fan meet เดี่ยวมาด้วยนะ fan meet ออนไลน์นะของพี่ seungwoo นะ แล้วก็เป็นผู้โชคดีสุ่มได้โปสการ์ดครับ โหโคตรหล่อ ก็จะมีแบบสุ่มวิดีโอคอลสุ่มอะไรอย่างงี้นะรู้สึกจะมี สามสี่ รางวัลมั้งแต่ได้เป็นโปสการ์ดครับก็โอเคนะ แน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักพี่ seungwoo อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไปออกรายการ Survival นะ เพราะฉะนั้นเราจะทำความรู้จักสมาชิกกันก่อนนะครับผม ไปกันเลย สมาชิกวง Victon นะครับผม มีด้วยกัน เจ็ด คนนะ คนแรกนะครับ seungsik อะ seungsik seungsik สักอย่างนะครับ ขออภัยแฟนคลับวง Victon ด้วยนะ ชื่อไม่คุ้นเลยนะ ชื่อแบบนี้นะ seungsik คัง seungsik นะครับ เป็น leader นะ แล้วก็ main vocal นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะ ต่อไปพี่ seungwoo นะครับผม โคตรหล่อ han seungwoo นะครับ lead rap lead vocal lead dance นะ หนึ่งเก้าเก้าสี่ อาจจะโว้ย หล่อจัด ต่อไป chan ครับ ฮอ chan main dancer vocalist นะ หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับผม ต่อไปนะครับ sejun นะ อิม sejun lead vocal visual ด้วยนะผม ได้อยู่นะ ได้อยู่ Face of the Group นะครับ หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับคนนี้ ต่อไปครับ hanse hanse นะ โด hanse main rap อ่ะคนนี้ ทรงได้อยู่นะ Lead Dance หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ My friend yo ต่อไป byungchan นะครับ คนนี้ก็ออกรายการ Survival ด้วยเหมือนกันนะ ชเว byungchan Vocalist Visual นะ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดกัน อ้าว อยู่เท่ากันนี่หว่า ต่อไป subin จอง subin Vocalist Rapper มักเน่ หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ดูสมาชิกกันไปแล้วครับ ถ้าจำใครได้ไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ไปเลย เปิดมาก็พี่ seungwoo เลยนะ โอเค ไป หัวฟ้ามาแล้วพี่ อุ้ย หายไปเลย หล่อเกิน โอ้โอ้โห เฮ้ย เพลงน่าจะเดือดว่ะ เสียงโคตรดี นอกจากเสียงดีแล้วหล่ออีก บ้าบอ อือไอคนนี้เมนแรปเนี่ยคนนี้ จำชื่อไม่ได้ <laughs> ขอโทษนะครับ เดี๋ยวโทนเสียงดีอยู่ นี่ byungchan ใช่ไหม byungchan หน้าคุ้นแหละดูรายการ Survival มา คนนี้ใช่วิชวลปะ หน้าหล่อเอาเรื่องอยู่นะ บู บู โอ้ เอ้ย เพลงดีเพลงดีทุกคนไปฟังนะไปฟัง What I said เสียงเอกลักษณ์มากพี่ seungwoo อืม โอ้ยเดือดเดือดเดือด Go โอ้หวาน คนนี้หน้าหวาน <laughs> จำไม่ได้เนี่ยจำได้ไม่กี่คนเองอะ แต่จำชื่อไม่ได้จำชื่อไม่ได้เลย อือฮึ โอ้โห หล่อไป ไอ้ท่อนนี้ใช้ได้นะท่อนฮุกเนี่ย ดูทรงแบบก็มาดิครับอะ <laughs> เป็นเดวิลหรือเปล่ามีปีก ปีกสีดำ ไม่ไหว อืม คนนี้ก็ดีนะ ผมสีขาวเนี่ย คนในวิชวลแน่เลย หน้าแบบหล่อจัดอะ หล่อแบบโดดเลย What I said yo ดีทุกคนโห ไปฟังไปฟัง ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ What I Said ของวง Victon ไปฟังกันนะครับทุกคนโคตรดี ถึงแทบจะจำชื่อ member ไม่ได้เลยก็ตามนะ แต่ว่าเพลงดีจริงทุกคนแนะนำให้ไปฟังนะ วง Victon นะครับ ฝากด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อันยอง.